สวัสดีครับ บ้านกันเองฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาติดตามผลงานและอัปเดตกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับจะแก้ไข โดยการพูดใกล้โทรศัพท์มากขึ้น ตอนนี้ มีเพื่อนๆ FC นะครับ บอกว่าให้ซื้อไมโครโฟน ผมสั่งมาแล้วครับ รอส่งมาอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็ ดูความพัฒนาการของนกนะครับผม คู่นี้นะครับยังปกติอยู่ เพราะว่ายังไม่พร้อมนะครับ แต่นกคู่นี้ไข่แล้วนะครับ ไข่แล้ว นี่เช็คเพศ วันที่ 4 เดือน 4 ปี 68 นี่คืออาการของพ่อแม่ ไข่ครั้งแรกนะครับ อาการของพ่อแม่ไข่ครั้งแรก นกนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ ตอนที่เขายังไม่มีอาการอ่ะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นกสเปคที่เอาจากผมไปนะ แรกๆจะเป็นแบบนี้ เขาต้องปรับตัวปรับสภาพให้อยู่ กับสถานที่ใหม่ อยู่กับเจ้าของใหม่ อาหารการกินใหม่ ทุกอย่างเขาจะเฉยนิ่ง ไม่มีอะไร แต่พอ ไปนานๆนะครับ เขาจะมีอาการแบบนี้ ประมาณ 3-4 เดือน 5 เดือน เขาจะเริ่มมีอาการแบบนี้ เห็นไหมครับ ดุขึ้นอะไรขึ้น แต่นี่คือเขาไข่คอกแรกนะ อันนี้ เปิดให้ดูนิดนึง มีเชื้อนะ อาทิตย์วันเสาร์ที่แล้วไข่มาฟองแรก แล้วผมนับวัน อันนี้มาฟองที่3เดี๋ยวต้องมีฟองที่4ที่5แน่นอน อันนี้ก็ไข่คอกแรกไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว น้องฟอร์จูนเป็นนกคู่แรกของผมเลยนะครับ อายุตรง เป๊ะ เนี่ยครับ อาการนกพ่อแม่เป็นแบบนี้ นี่ก็เหมือนกัน มีอาการแล้วแต่ยังไม่ไข่ นะครับ อาหารที่เราให้กินก็เป็นอย่างนี้ครับ มีชีเบิร์ด นะครับ อันนี้พายคู่พาย อันนี้ยังไม่ไข่ แต่ก็เริ่มมีอาการแล้ว แต่ยังไม่ไข่นะ ยังไม่ไข่ เราต้องตรวจเช็คนกทุกอาทิตย์นะครับ เพื่อความพร้อม แล้วดูว่านกเป็นอะไรหรือเปล่า เราจะได้แก้ไขได้ทัน อันนี้พายพายพาย อันนี้ไข่แล้วคอกแรก แล้วก็ไม่มีเชื้อนิ่งไป อันนี้พาย พาย อันนี้ก็พาย เห็นไหมครับ พายแท้นะครับพายแท้นะครับ ตัวเมียตัวผู้ อันนี้นกพ่อแม่2คอกแล้ว อาการเป็นอย่างนี้นกสด น่าจะมี2 ปีแล้ว ห่วงขากันเองฟาร์มด้วยนะ อันนี้ก็พ่อแม่ พ่อแม่นกสด ปูรังแบบนี้ อันนี้ใบเดิมเลย ตอนมา1 ปี 5 เดือน นะครับตอนนี้มี2 ปีแล้วต้องมี2 ปีแน่นอน อันนี้ยังไม่ไข่แต่มีอาการแล้วเห็นไหมครับ เริ่มมีอาการแล้ว อันนี้ ยังไม่มีอาการนะครับ แต่ก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับ ใบเดิม อันนี้ยังไม่มีอาการยังไม่เคยไข่ เพราะนกมันยังสดอยู่นะฮะ แต่ก็ใกล้แล้วใกล้มีผลผลิตแน่นอน นี่คู่นี้รู้สึกจะเคยไข่แล้ว ไม่รู้มัน ยังไงเนี่ยครับเวลานกไข่แล้วตูดมันจะย้อย ตูดมันจะตกท้องมันจะตก เห็นไหมครับ ไม่เดินไม่บินขึ้นคอแล้วว่าสงสัยมันจะไข่หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจบ EP แรกแบบนี้ก่อน